พวกเล่าปีที่ได้พบกับกวนอูอีกครั้งได้พบกับเล่าเปียวผู้ครองดินแดนเกงจิ๋ว เพื่อสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับฮกหลงกุนซืออัจฉริยะ
เงยหน้าขึ้น
ยินดีที่ได้พบท่านเล่าเปียว ข้าชื่อว่าเล่าปี
โอ้เจ้าเองเหรอเล่าปี แล้วมีธุระอะไรกับข้าล่ะ
คือพวกเรา
กำลังตามหาผู้ชายที่ชื่อฮกหลงอยู่
เป็นชายที่ถูกขนานนามว่าเป็นยอดกุนซืออัจฉริยะ
ท่านพอจะทราบอะไรบ้างหรือไม่ล่ะ
เพื่ออนาคตของมิริชา พลังของฮกหลง คือสิ่งที่จำเป็นขอรับ
อืม
ได้ยินว่าเขาตายไปแล้ว แต่ว่า
ตายไปแล้วเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้หรอก
ฮะ ถ้าอย่างนั้นฮกหลงก็ยังอยู่จริงๆนะสิ
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นท่านฮกหลงอยู่ที่ไหนกัน
เรื่องนั้นสินแสแว่นน้ำน่าจะรู้ดีที่สุดนี่นะ
ฮะ
เออ
เออ
ถึงจะขอร้องเอาไว้ว่าถ้ามีคนหนุ่มชื่อเล่าปีมาหาก็ให้บอกไปตามนั้นแต่แบบนี้ไม่เป็นไรเหรอถ้าสินแสแว่นน้ำ
<laughs> ดีแล้วละดีแล้วละ มังกรต้องทะยานสู่ท้องฟ้า หงเบ่งเอ้ย เจ้าคิดจะนอนหลับอยู่บนพื้นดินแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กัน
SD กันดั้มสามก๊ก ตอนฮกหลงทะยานสู่ฟ้า
สินแสแว่นน้ำ ที่ว่าฮกหลงตายไปแล้วท่านโกหกสินะ
หมอนั่นยังอยู่นี่นะ
อะไรนะ ให้ตายสิใครเป็นคนบอกเนี่ย
ท่านสินแส บอกความจริงกับพวกเราเถอะครับ
เพื่ออนาคตของเมริชาเรื่องที่พวกเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากฮกหลงความรู้สึกนั้นข้าเข้าใจดียิ่งกว่าใครๆ
ฮะ
เฮ้ยไม่รู้จะใจแข็งไปถึงไหน
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
อนาคตของมิริชา งั้นเหรอ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะ
กวนเป๋งถูกลักพาตัว
ว่าไงนะ
กวนเป๋งคือใครกันเหรอครับ
เด็กในหมู่บ้านวันไหนว่างๆเขาจะมาช่วยหยิบโน่นทำนี่ให้กับข้า แล้วคนร้ายเป็นใครมาจากไหนอ่ะ
เออรู้สึกจะชื่อเตียวซิ่วก็มีคนที่บอกว่าเป็นยอดอัจฉริยะกาเซียงอ่ะ
แล้วพวกมันจับเด็กไปทำไมกันเหรอ
เออพวกพวกมันบอกเอาไว้แบบนี้ถ้าอยากได้ตัวไอ้เด็กนี่คืนเออถ้าถ้าเออถ้าถ้าเล่าปีมันบอกให้ท่านไปหาพวกมันในป่าด้วยนะ
ข้าน่ะเหรอ
เออเดี๋ยวข้าไปบอกคนอื่นๆก่อนนะ
ท่านสินแส พวกข้าจะไปพากวนเป๋งกลับมาให้ได้ครับ
ช้าก่อน
ฮะ ฮะ นี่เจ้า ทำไมถึงมาอยู่เนี่ย
ชายคนเมื่อครู่ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
ฮะ
ท่านเล่าปี ชายคนนั้นรู้จักท่านเป็นอย่างดี
หืม ฮะ นี่เป็นแผนลวงให้ท่านเล่าปีไปหามันเหรอ
กับดักเหรอ
มันมันยังไงกันแน่
หลังอ้วนสุดตายผมมันคงอยากจะได้ศีรษะของท่านเล่าปีเพื่อไปมอบให้กับโจโฉ ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในมิริชาสินนะ
อันตรายครับสำหรับตอนนี้เราควรวางแผนอย่างรอบคอบ
แผนเหรอ เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราจัดการเอง
มีคนกำลังเดือดร้อนอยู่ตรงหน้า พวกเราต้องรีบไปช่วยทันที
อืมอืม
เออ
รีบไปเถอะ
รับทราบ
ไม่ต้องห่วงจะไปนั่งตกปลารอพวกเราได้เลย
อ่า
คนหนุ่มพวกนั้นซื่อตรงดีจริงๆสำหรับชายคนนั้นไม่ว่าจะเป็นการช่วยเด็กคนหนึ่งหรืออนาคตของบริชาล้วนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน
จะทำอะไรอ่ะ
ไอ้อยากจะเจ้ห่อ
ไอ้ปล่อยข้าเซ่
คนเมื่อกี้นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยข้า
หลงกลติดกับจนได้สินะ
บอกให้ปล่อยข้ายังไงเล่าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวเถอะ
เจ้าคือกวนเป๋งเหรอ
จะไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ
ฮะ ฮะ
ไม่ได้เจอกันสนานข้ากาเสี่ยงไง
ไม่ได้เจอนานเหรอ
ไม่ได้เจอสนานเลยนะเล่าปีศีรษะของเจ้าจะกลายเป็นใบเบิกทางของข้าข้าเตียวซิ่วจะขอรับมันไปเอง
ไม่ได้เจอนานเหรอ
เดี๋ยวแน่จะไม่ได้หรือไงเราเจอกันที่อ้วนเซียไง
อ้วนเซียเหรอ
ฮะ ที่ไหนอะ
นั่นไง
เฮ้ย
ที่เวลาหล่นทับนั่นนะ
อ๋อ ฮะ
เจ้าพวกตอนนั้น
สมุนของอ้วนสุดนั่นเองเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนึกออกกันแล้วสินะ งั้นก็เข้าเรื่องเลยเอาละถ้าไม่อยากให้เจ้าเด็กนี่ตายแล้วก็ทิ้งอาวุธซะไม่อย่างนั้น
เฮ้ย
กวนเป๋ง
<laughs> เอาทิ้งอาวุธแล้ว
ไอ้พวกวายร้าย
โอ้ย
เอาว่าไง
นี่ ก็ได้
อีกที
เฮ้ย
ตอนนี้ล่ะ
ฮ่า ฮะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
อะไรกันเออเออ
พี่ชาย
ฮ่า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  ตกที่นั่งลำบากเพราะเด็กคนเดียวแท้ๆ
พวกเด็กๆคืออนาคตของมิริชา
จริงด้วย เพื่อเด็กๆเพื่อมริชา
เพื่อรอยยิ้มของราษฎร
พวกเราจึงต่อสู้ เออเจ้า ให้ใช้ศีรษะของพวกเจ้าทำให้โจโฉต้องยอมรับข้าเป็นพวกอีกครั้งให้ได้
ฮะ
เฮ้ยเออ เอออะไรเนี่ย
แย่แล้ว
ดีละ
เฮ้ย เอาเลย กวนอูเหียวหุย
โย
โอ้
ไปเลย
เฮ้ยย่า
สามจิตรวมเป็นหนึ่ง ดาบดาวมังกร
พวกอ่าอ่า อ่า อ่า
เอ้ยท่านเตียวซิ่วเดี่ยงซะแล้ว แบบนี้หนีดีกว่าเรา
สำเร็จแล้วนะท่านเล่าปี
อ๋อ
เพราะข้าอยู่ด้วยไงเล่า
แต่ว่า คนที่ช่วยพวกเราเอาไว้เมื่อครู่นี้เป็นใครกันเน่ะ
เพราะข้าอยู่ด้วยไงเล่า
ขอบคุณนะครับพวกพี่ชาย
เพราะข้าอยู่ด้วยไงเล่า
ฮะ
ท่านเล่าปีดูนั่น
เจ้าเองเหรอที่ช่วยพวกเรา
ฮะ
ตัวจริง ของเจ้า เป็นใครกันแน่
ข้าคือจูกัดขงเบ้ง ในอดีตเป็นชายที่ถูกขนานนามว่ากุนซือฮกหลง
ฮะ
เอ้า
เจ้าก็คือฮกหลงเหรอ
ตัวข้าเฝ้าดูพวกท่านมาตลอด ห่วงใยราษฎร ห่วงใยอนาคตของเมดิชา ถ้าเป็นท่านเล่าปีจะต้องสร้างอนาคตของเมดิชาได้แน่
พลังที่ยิ่งใหญ่ ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เจ้าจึงต้องปกปิดฐานะของตัวเองสินะ แต่ว่า เจ้าอย่าได้กลัวการใช้พลัง อย่ายอมแพ้โชคชะตา ข้าจะเป็นคนแบกรับทุกอย่างเอง ข้าต้องการเจ้าฮกหลง ไม่สิขงเบ้ง
ท่านเล่าปี ได้โปรดใช้ข้าเพื่อความถูกต้องของท่านด้วยเถอะนะครับ
อืม
ขอข้าเป็นพวกด้วยคนสิ ข้าอยากเห็นมิริชาที่พวกพี่ชายเป็นคนสร้างจัง
ฮะฮะ เดี๋ยวสิไม่ได้หรอกไม่ได้
ถึงท่านไม่ยอมข้าก็จะตามไปให้ได้เลยคอยดู
เอออันนั้นขอทีเถอะนะ
พวกท่านมาช่วยข้าเพราะอยากได้ข้าเป็นพวกใช่ไหม
ไอ้หนูนี่มันร้ายฮะ
มังกรหลับในที่สุดก็ทะยานขึ้นสู่ฟ้า ดีแล้วละดีแล้ว
สิ่งที่พ่อกับพี่ชายเหลือไว้ให้ SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไป ความกล้าที่สืบทอด